คู่หูหมาป่าสีทองพวกกูสองสไตล์ผิวหนังกูเหล็กกล้าไม่ทำผิวกูระคายร่างเก่ากูสองคนมันกำลังจะละลายจะกูปลด skin ทองรับรองมีกระจาย คุย
I'm a MICWOLF I'm a guy GOLDHEAD มึงคนเราวาง flow ของพวกกูไม่ใช่เรื่องเล็กๆ กูไม่ใช่ซิกได้ที่มัน disrespect พวกที่กลัวพวกกูอาจจะไม่ใช่แค่เด็ก
กูแจกเงินไปมากมายหมายถึงแบงก์กาโมแห่เวลาอาจารย์สอนหน้ากระดานกูเข้าใจคนเดียวเข้าใจว่ารู้เข้าใจว่าโง่วันนั้นผมไปข้างนอกยืนเฉยๆได้กลิ่นเน่ามีคนตายเหรอผมตดเสร็จแล้วยืนยิ้มหัดทำอาหารครั้งแรกให้เพื่อนชิมถึงกับหมดจานมันกินเหรอมันเททิ้งกันหมดเลยกูไปเที่ยวสวนสัตว์เจอลิงสายพันธุ์แปลกกินทั้งวันลิงอะไรเหรอลิงชิมแกงฟรีไงหมาป่าสีทองพวกกูสองสไตล์ผิวหนังกูเหล็กกล้าไม่ทำผิวกูระคายร่างเก่ากูสองคนมันกำลังจะละลายจะกูปลด skin ทองรับรองมีกระจาย คุย
I'm a MICWOLF I'm a guy GOLDHEAD มึงคนเราวาง flow ของพวกกูไม่ใช่เรื่องเล็กๆ กูไม่ใช่ซิกได้ที่มัน disrespect พวกที่กลัวพวกกูอาจจะไม่ใช่แค่เด็ก
พวกกูมีแค่เศษเงินแต่ว่ามันมีเยอะเวลาเจอพวกออฟมันจะโคตรและเธอมีบางคนเขาขึ้นรถสปอร์ตแต่พวกกูน่ะนะ
ขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์กูหมายถึงมอเตอร์ไซค์เพื่อนอีกคนของกูเขาเล่น พับจี ส่วนตัวกูนะเล่น
พับจีด้วยเหรอ
ไลฟ์ฟรีเฟนกูหมายถึงเล่น Free Fire เพื่อนอีกคนของกูเขาเคยยืมเงินสักห้าร้อยกูบอกกูไม่มีขนาดนั้นกูมีแค่เจ็ดร้อยเพื่อนอีกคนบอกเฮ้ยไหนไม่เยอะขนาดนี้
โธ่ เออจริงว่ะ
เพราะว่าอีกสามร้อยกูเอาให้เมียหมดแล้วนี่กูเสียเงินทำบัญชีให้กับเมียโชคดีนะกูโสดกูไม่มีเมียกูไม่ถึงเพื่อนกูนะมีเมีย
ระวังคำพูดด้วยมึง
คู่หูหมาป่าสีทองพวกกูสองสไตล์ผิวหนังกูเหล็กกล้าไม่ทำผิวกูระคายร่างเก่ากูสองคนมันกำลังจะละลายจะกูปลด skin ทองรับรองมีกระจาย คุย
I'm a MICWOLF I'm a guy GOLDHEAD มึงคนเราวาง flow ของพวกกูไม่ใช่เรื่องเล็กๆ กูไม่ใช่ซิกได้ที่มัน disrespect พวกที่กลัวพวกกูอาจจะไม่ใช่แค่เด็ก